Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่ UMGRACH มั่นใจไปเติมกันเลย ว้ายนายหญิงเจอกับเจ้านายเก่า เจอกับอีบอง บองเจอกับอีนี่ไง เจอหมอด
บองเจอกับปลาร้าบอง
นี่นายหญิงสีชมพู เหมือนแม่ป้ามาก
ผมเพิ่งกินข้าวไปฮัลโหล
เดียบอแนเหรอ
ใช่สีชมพูนี่ แม่ป้า แม่ป้าจะไปจังหันอะไรเนี้ย
เราจะไประเบิดป่า
รักไม่ได้อัพหรือเปล่า
นี่มันมา มันมา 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 จบ ลาก่อน
ขอเวลหน่อย
จบ เจอก่อนแล้วค่อยอัพแบบนี้โมมันถึงจะโหด
ฮะเลยเหรอ
อะไร
พี่เป๊ปด่าแกแมวเป้า
พี่เพชรค่ะไม่ใช่เป๊ป
อ้าวไอพี่เบอร์พี่เพชรพี่เพชร
เดี๋ยวฉันไปช่วย
กลางชาโกอยู่กลาง
ถ้าจะแกอ่ะเอาแล้วแต่แก ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ ควาย
นี้เรือบอง
ชาโคอยู่กลาง
ตึกน็อกซัดมาก
แก แกจะเอาบูมันก็เอานะ ฉันช่วย อย่ากลัว อย่ากลัว มันสู้แกไม่ได้ มันสู้แกไม่ได้ มันต้องเซ็ตของก่อน กูไปช่วยเอง กูไปช่วยเอง ระวังอีกไนท์
อืมมา
ในกล่อง
อ่า bye bye ค่ะ กูเห็นแล้วว่ามึงอยู่ไหน ไม่รอดค่ะ อย่าดิ้นรน ไม่รอดค่ะอีควาย
ไม่รอดค่ะอย่าดิ้นรนนะ
เออเซตแฟดอีกไนแล้วนะ
เอาอีก
เอาเอาโดน
ทำไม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 หลบทำไมทำไมน้อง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 ทำไมอะไรแหละแกเห็นเลือดข้างบนไหมแกเห็นเลือดข้างบนไหมแกอยากจะทำไหมน้อง
ไม่อยากจะมั่นอยู่หรออีเหี้ยนี่อีใบ
ชิมุกเบอร์บาเดชิมุกเบอร์บาเด
อะไรหมอดอะไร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 น้องทำไมทำไมล่ะ
หมดเพนิคมาก
ชักโคยบนชักโคยบน
ไม่กลัวค่ะทำไมล่ะ ไม่กลัวหรอกแล้วแต่เหอะ มาสิ
อ่าพกจะเกิดวิ่งขึ้นมาบนให้หน่อย
โป๊กโป๊กโป๊ก ขอกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวกลับบ้านไปรีของเดี๋ยวเดินไป
อะไรอ่ะ
ตรงนั้นมีวอร์ดนะ
ข้างบนจ้าเจ๊เอาไงเอ่ย
ตรงนี้มีวอร์ดนะตรงนี้มีวอร์ดนะ
หนูกำลังไป
ขอบคุณนะ บ๊ายบาย ควายยึดแม่ขวยกะหรี่มันจะมาจิ้มฉันแล้ว
ไหน
เฮ้ยมันอีกไหน
รูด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  thank you
เออกลับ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 เลยกลับเลย
ตรงนี้เซตเซตระวัง ตรงนี้มีวอร์ดอะมั้ย
ว้ายพี่คิดไป
ไม่นะ
ไปหมดแล้วนะโซน่าก็อยู่อะไรก็อยู่
ให้กูตายไปเถอะ เหนื่อย จะบ้า
ปหกก่อน
อืมตบผีอะตบผีอะ
อ้าวขอบใจนะ
ตบผีอะ ตบเจี๊ยบโซน่ามาไอ้เหี้ย
อยู่
ทำไมล่ะ มันมีแฟนนะ
เอ้า
แปด
เนี่ย ตอนที่มันแบบเลือดไม่เยอะแกมาได้แกก็มาเหอะฉันจะบอกให้นะ
แอด คิวหมดละ
อีกไนท์กูละ
ทำไมล่ะ เยอะมึงใต้เวทแล้วกูจะกลัวมึงเหรอ
การทุบ เดินโอ้โหกูเสี่ยวโดนติมาก
ชาโคอีกไนท์ไปแล้ว
โอ้โอ้เซต
โอ้ เอาไม่ได้ แปด
เออพอ
คือเซตแฟดขึ้นไปอันติเลยเหรอ
กูไม่เดินละ ใช่พี่
มันหิวอะไรขนาดนั้นนะ
มันเป็น มันหนูเสียหมดแล้ว
มันได้มันก็ต้องเอาไง
เอาสิมึง
ต้องไป
ตัวปลอมควาย
ตรงนี้มันเห็น
ก็ตัวจริงวะ
<clears throat> บนเลือดไม่เยอะ
ฮะ
ครับ เอชล่าง
เออ
เซ็ตสวย
ตีไปแล้วสองตัว
ล็อกได้สวยพอดีเลยตอนหนูถึงพอดีระวังชาโคมาจิ้มนะถ้ามันยังไม่กลับ
โอเคพี่กลับก่อน บาย ด้วย
ถ้าแหลงไม่มาก็ไม่ต้องมาแต่ถ้าแหลงมาจะไปป่วนให้มา
เดินไปด้วยกันละกำลังไป
ประมาณ น่าอยู่
ฉันรอด
ออกได้ไหมนะออกได้ไหมนะเอะไรนะ
ไม่รอด
ฉันรอด ไม่รอดละโดนทุบพอดีแต่อย่างนั้นมันก็ตายหมอดันตีไปแล้ว เซตด้วย โอเคได้ป้อมสวยสบายละหลังจากนี้
เออเออเออไปตบ นี่กันได้พอดี
เยอะไรแหลกจะโดนนะนะ
มายิงเฮียอะไรยิงอะไรใส่กูไม่มีทางหรอก
<clears throat>
บ้าบอ
กูยินเลยแหละจะล่อมาแค่กูตายไหมเนี่ยกูไปก่อนดีกว่า
ลงล่างหมดเลยพี่เป๊ป
เว็บลงล่างหมดมันจะไปเอามันไม่ลงหมดหรอกมันจะเอามังกร
ก่อน
กูเล่นกูไม่เข้าหรอกเลิกกูไม่มี
ปล่อยไปปล่อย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 เลยหมอดอยู่ล่าง
เกือบตาย ไป
ปล่อยเลยถ้าสี่คนข้างล่างอ่ะมังกรเราได้มาแล้ว
มาอันติอีกไนกูตลอดเนาะ
ชาโคอยู่ล่าง
คือพร้อมทุกรอบ
โอ้
เอ้ย
เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หมอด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 ไอ้นี่
พอเลยพอเลยพอเลยอื้อกดไปไม่ติด
ไอ้เหี้ยตลกอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ได้ติใช่ปะยัง
เซต
อย่าง
เซตอีกไนอันติ
ไม่มีอันตีไม่มีอันตีไม่มีอันตี
ผ่านค่ะ ฝั่งเราก็ไม่มีติ
เลือดเยอะตรงไหนล่ะนั่นอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่กูว่าละอีควายเพิ่งหายตัวไปเนี่ยแป๊บหนึ่งนะเซตเกิด
เอา เอาใช้ไปหมดทุกอย่างละ
อ๋อสวย
จะไปดักชาโคก็ไม่ได้เซตก็เกิด
เอ้ยไม่ตายอีก
โอ้ยทำไมแรงอย่างวะ
เกิด
เกิดแล้วไงสามชิ้นแล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว
รองเท้ากัน
เก็บใครก็ได้แล้วตอนเนี้ย
ไอ้เชี่ยไม่อยู่เลย
ไปยังไงดีวันนี้วาดเซตอยู่นี่นะ
โซน่าไอ้นี่เด้งไปแล้ว
ตรงนี้มีคนกูอยู่ในนี้อี
ค่ะไม่ใช่
งง
ควาย
งง
จะใช้เงา
ไปยัง
ยังไม่อตินะรู้สึกว่ายังไม่อติปะเออ
วางเงา สวย
คุยเลยมึงอีหมอดมึงมันโง่บ้านกลางอีกฉันปลดให้ได้เซตอะถ้าจะให้ปลดอะ
กำลังไป ไปแล้วครับ
รอรอรอมันไม่รอเลยวะ เสร็จแล้วตีแล้ว แรงชิบหายดอก เราทำอะไรไม่ได้เลยอะดูดิ ซ้ายขวาซ้าย อีนี่มันมาคนเดียวมันมั่นอะไรย่า
อยากฆ่าอะไรขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย ซิลล่าไม่มี skill กันนะเว้ย
มันแค้นอะไรทุกอย่าง
เซตข้างหลังล่างแป๊บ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 ต้องไปซ้อน
เออเซ็ต
ตรงนี้มีคน
อ่ะสวย
ชาโคข้างหลังตรงนี้
โดน
ไม่ตายหรอกอาเตียออกมา
คนโดนดันหมอดกำลังดันพี่
วาร์ปมานี่
มิสฟอร์จูนอยู่ข้างหลัง ใครมา
มีคนมา
เซต
หาคนเปิดต้องเปิดโลกให้พี่แจ็คอะแจ็คถึงเซตเดียวอะ อืม
ซีเดียก็ตายเหมือนกันแหละ
เริ่มมั่นเกินนะพี่เริ่มมั่นเริ่มมั่นเกินนะ
ระวังตรงนี้มีหวาด รอแย่แหลกมาก่อน รอคนก่อน เดี๋ยวลากให้ มาเลยมา คนมาข้างหลังใครจะตีนี่ออกไปก่อน เดี๋ยวมัน มี control มีปักอะไรไหมตรงเนี้ย จะดูข้างหลังให้
เฮ้ย
ตัวปลอม ตัวปลอมอย่าตีให้แตกนะ อันตีออกมา เอานี่หน่อย รอดค่ะ
หลุดปะเนี่ย
โดนอะไรก็
เออไม่มีแฟดนะมิฟอร์จูนไม่มีแฟด
ล้วงได้ล้วงหน่อยขอร้องอ่ะกด skill สองไปแล้วคืออะไรน้อง ไม่ damage ไม่ขึ้นอะไรล้วงได้ล้วงหน่อยไม่ไม่ ulti ไม่ใช่แล้วหรออีอันนี้ก็ ulti แล้วอีมันชื่ออะไรอีโซน่ามันก็ ulti แล้วไม่ใช่หรอ เออแค่นั้นแหละ วิ่งออกไปข้างหลังวิ่งไปข้างหลังข้างหลัง
นี่นี่ โอ้
เก่งชิบหายเลย
สัญญาได้แล้วฝั่งเราอะ เราจะเอาแรงกันไปถึงไหน สวัสดีโซน่า
เอ่อหมอดเทเลล่างหมอดเทเลล่าง
<clears throat> ชาโคกับมิสฟอร์จูนอยู่ข้างบนโซน่าตายแล้ว ถ้าจะเอาหมอดก็ต้องลุม ต้องมี skill save ตายด้วย เพราะว่ายังไง ulti มันก็บังคับอยู่แล้ว มิสฟอร์จูนอยู่นี่
ตีเลยเหรอ
ไม่ต้องตีฉันไม่ได้เปิดนะ
ตีได้ตีได้
ฉันรอมิสฟอร์จูนเดินมาก่อน
เป๊ป
ไม่ได้นะปล่อยปล่อยปล่อย
มันดูแล้วนะ
ชาโคมาชาโคมาเราไม่ได้เราไม่ได้
มันดูแล้ว
หนีเลยหนีเลยฉันจะเอาอีมิสฟอร์ เก่งนักมึงอะ
ตัวหลัง
โอ้ย พี่เป๊ป
ขอโทษ
อืม
อืมจบหนึ่งตัวละป่ามันตาย
มาอันติแล้วนี่
อติแล้ว
ตีแล้วตีแล้ว ฮะ
เออ
ไม่ถึง
พี่พี่แจ็คกันเลยนะงั้นหนูเอาบาลอนนี่
มาไปเดี๋ยวฉันจัดการเองเดี๋ยวฉันซีซีก่อนแล้วพี่ยัดอันติได้ยัดไปก่อนเลย
ป่ามันตายอยู่
เรามาอันติเรามาอันติเดี๋ยวจะล่อให้เอาบาลอนไปก่อนอ่ะ
ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปกำลังเดินไปดักเดินไปดักอยู่
เรื่องไม่เยอะ สู้ใครก็สู้ไม่ได้
เออ บนบนบน
จัดการให้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ อยู่ด้วยกันช่วยช่วยช่วยตรงกลางไปก่อน เพราะว่าเซตอ่ะมันเข้า
หาคนปลดโหรำคาญแม่งมากเลยสัตว์สันดาน
ฉันปลดได้รอก่อน
รำคาญอ่ะ
เดี๋ยวพี่เป๊ปฆ่าหนูเมื่อกี้
ก็จะตีให้มันแตกรำคาญเดินตี
กำลังไปเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปลดรอให้มา
กดให้แล้วกดให้แล้ว กดกดให้แล้วกดให้แล้ว
หนึ่ง
ตรงนี้มีหวานไหมเช็คให้หน่อยสิแป๊บหนึ่ง
โอ้โดน damage
เช็คเองก็ได้
เดี๋ยว นับกิฟต์ไหนเอื้อย อุ้ยตัวนี้ตัวเวทนี่หว่าสัตว์
โซน่าตาย
เป๊ะ
ของจริง
โซน่าตายแล้ว
เซตตาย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 
โซน่าตายเซตตายดันเลยดันเลยเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บนึง
เออ นี่ต้องตีอย่างนี้
สู้เลยโซน่าตายเซตตายอย่ากลัว เหลือแค่มิดฟอร์จูนอีมิดฟอร์จูนนี่ช็อตเดียวตาย
กลัวแล้วพี่
โดด
เอาไป
หนูในช็อตเดียวตาย
อืมตบสู้ตบผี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 
มาเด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 
ผี ตบผี ผี
มาเด
ตบ
มาเด
แล้วแหลกตีอันนี้ไปก่อน
มือตบแม่ตบหน้าตบ
ตัด
อ้าว
ล่อมานี่
ออกมาเจอกล่อง
เก่งนักมึงอะ
อืมนี่แหละ
สวย
ตบมือตบแปะตบหน้าตบตูด
มังกรมังกร
ว้ายบ้านโดนเผา
เดี๋ยวก่อน ก่อนกูจะเอาอะไรออกดี แม่ง
อืม
อืม
การบ้านกลับไปการบ้านก่อนได้มา
โอ้ยบ้าน
เออก็โดนเผาเดี๋ยวฉันไปเอง
โดนเผา
มันเอาลีออกออกรุนคิง
อีมิฟอร์จูนก่อนเลยมาเก่งนัก
อยากเอาออก ตีนรถกูดาว
มึงตายแล้วค่ะอีควาย
อุ้ยหลอด
หายไปเลย
เอาเอาเอามังกรแล้วก็เราก็ดันออกไปกันเดี๋ยวฉันกันบ้านให้ฉันกันได้ฉันสู้ได้ทุกตัว
ไฟเตอร์ออกได้มั้ง
คิดอยู่ก่อนว่าจะเอาคอลลาเจน
ไม่ ไม่ตีอยู่แล้ว
แกเตรียมตัวไปหล่อยบ้านเลยเลยแหละ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ต้องออกเจาะ
ไปไปไป
หน้าที่
ตัดเกาะก็ได้นะเป๊ะ
ไปไปไป
ต้องออกเจาะนี้เลยตีเข้ามากกว่า
มันอยู่ตรงนั้นนะอยู่พรุ่งนี้นะระวังนะมันอยู่พรุ่งนั้นนะอยู่พรุ่งนี้นะ
skill check skill check skill check
จริงตัดเกาะแต่เมื่อกี้มอร์เดไคเซอร์มันจะไม่มีเกาะสู้ตัว ก็มีโซน่ามีเกาะ
เอาโซน่าก่อนเลย วาด
กำลังไปกำลังไป
ตรงนี้มีคน
อู้
ชาโคนเป็นสมัยนะ อาจจะรีบก็ยัดเลยมา ลงไปแล้ว
อ่ะไป
กลับบ้านบ้านโดนตีแน่
แตก
หมอดหายหมอดหายหมอดหาย
มาดิอีควายหมอดอะไม่กลัวหรอกโง่เหมือนหมาเนี่ย มาสิมึง
อ๋อหมอดอยู่บ้าน
คุยอะไร
เดิน พี่ปอโจเดินมาโง่ๆเลย
ตีเองอีเฮียมาสิ
กำลังไปด้วยหนูมาช่วยตีอยู่ ไม่กล้าไม่กล้าละ
เดี๋ยวมาไม่มีเลือดไม่ไหวละขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวดูฉันดูบ้านให้พวกเธอจะไปก็ไปเลยฉันดูบ้านให้
เป๊ปป๊อป
เติมบาลานซ์ก่อน
แหลก
โวยอันติ
หน้าที่เดิมไป
อ่ะใกล้ละใกล้ละ
รอรอบ้านมันเผาก่อนรอบ้านมันเผาเสร็จ
เดี๋ยวไปเกาให้เดี๋ยววิ่งไปเกา
แต่ไปแอบแอบไว้เลย
รอเลยนะ
ไปแอบแอบไว้เลยไปแอบแอบไว้เลย
เอารองเท้าออกเลยดีกว่า
เดี๋ยวกูดูให้มา เอ่อหวาดแถวป่าเราหน่อยเผื่อมันมาเราไม่รู้
โอเค
เดี๋ยวไปน่าจะเดี๋ยวไปเกาข้างบนดีกว่ามันไม่น่าเดินมาข้างบน มั้ง
อุ้ยคิด <laughs> เฮ้ย
มันเดินเร็วจังวะ
พี่คิดระวังนะ
เดินเร็วแบบเดินเร็วอีห่า
ชาโคบนกูเห็นละเดี๋ยวเจอกูไปกูไปอยู่กูไปอยู่กูเห็นแล้ว
โอ้ยชาโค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 
มึงมาดิ
นี่ไง
ไปไหนสัตว์
บ้านแตกแล้วบ้านแตกแล้ว
เอาไปหน้าที่แกเหมือนเดิม
ตี เออ
เอาสิ
ได้
ระหว่างมึงกับชาโคหรืออะไรมึงมาสิมึงมาสิอะมึงมาสิมึงมาสิ
ตี
ฮะมึงมาสิ
เอาสิ
เออ
<laughs>